แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว GBP JPY นั้น สกุลเงิน จี เจ นั้นเรามองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high ด้านบน โซนแนวต้านแรกนั้นจะเป็นโซนแนวต้านของไฟโบนัชชีที่ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โซนแนวต้านที่ สอง นั้นจะเป็นโซนแนวต้านของไฟโบนัชชีที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกถึงแปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ หนึ่ง หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ สอง แล้วเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน พี เอ Sell เราจะ sell ลงมาและมาเก็บกำไร ที พี ที่ราคา หนึ่งแปดเก้าจุดเก้าสามหก แล้ววาง Stop Loss ไว้ที่โซนราคา หนึ่งเก้าสองจุดสองสองห้า ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว GBP JPY